Throw your hands up if you with it. Drop it.
Wow.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับมัลดีฟมีรถอีกแล้วนะครับ ผมไนท์นะครับ วันนี้ก็มาถามคนทำงานกันดีกว่าว่าเงินเดือนหมื่นต้นๆเนี่ยเขาอยากได้รถอะไรกันนะครับ
อ่าพอจะมีรถเงินรถผ่อนเดือนละสามพันเงินเดือนหมื่นต้นๆบ้างไหมครับ
ครับ อ่า เขาอยากได้รถผ่อนประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตเป็นคันนี้เลยนะครับ Ford Fiesta นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้เนี่ยขายอยู่แค่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ โปรเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะครับ เพราะว่ามัลดีฟ จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เลยนะครับ ผมจ่ายให้ทันทีเลยนะครับ
Wow.
ก็มีทั้งฟรีโอน ฟรีจัดฟรีประกันด้วยนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับลูกค้ามัลดีฟมีรถและที่สำคัญนะครับเต็นท์เราดูแลหลังการขายตลอดอายุการใช้งานด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถยนต์เอาไว้ใช้ไม่ต้องซ่อมนะครับ แนะนำเลยนะครับที่มัลดีฟมีรถ แต่วันนี้เรามาดูรอบๆคันกันดีกว่าว่าเจ้า Ford Fiesta คันนี้สวยขนาดไหนมีฟังก์ชันอะไรบ้างไปชมกันครับ
สำหรับเจ้า Ford Fiesta คันนี้นะครับก็จะเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูนะครับค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับดูจากรอบๆคันสวยมากๆเลยนะครับคันนี้เรามาดูกันที่ห้องเครื่องบ้างนะครับน็อตไม่เคยมีขยับนะครับคันนี้แล้วก็ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับภายในเนี่ยเป็นภายในสีดำนะครับโทนดำเลยดุๆเลยนะครับฟังก์ชันทุกฟังก์ชันนะครับไฟฟ้าทุกระบบใช้เต็มนะครับผมเรามาดูกันที่ฝาท้ายนะครับน็อตไม่มีขยับเหมือนเดิมนะครับตะเข็บเดิมทุกอย่างนะครับเพราะว่าถ้าเจอรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเนี่ยทางมัลดีฟมีรถครับซื้อคืนในราคาเต็มเลยนะครับผม
โอ้โหรถสวยมากเลยครับแต่ผมต้องทำยังไงบ้างครับพี่
อ่ะสำหรับคนที่สนใจรถยนต์คันนี้นะครับ ถ้าเป็นพนักงานประจำนะครับ ขอเป็นสลิปเงินเดือนนะครับ หรือหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะครับ statement ย้อนหลังนะครับ หก เดือนนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับ หรือว่าติดอะไรตรงไหนเนี่ย ทักมาที่เพจรถบ้านขายถูกเชียงใหม่ได้เลยนะครับ ผมก็จะคอยตอบเป็นที่ปรึกษาการขายให้ลูกค้านะครับ ว่าจะต้องทำยังไงได้บ้างนะครับ เพื่อจะออกรถยนต์คันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอลากลับไปกับเจ้า Ford Fiesta คันนี้แล้วกันนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
Wow.